จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะ Motoroid 2เนี่ยคือว่าสามารถโต้ตอบกับเจ้าของได้ใช้ AI system สามารถจำเจ้าของได้จำสรีระจำท่าขับขี่ที่เจ้าของถนัดได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
วันนี้อยู่กันที่ motor show นะ ไม่รู้ว่าผลตอบรับเป็นอะไรยังไงบ้างครับบูธยามาฮ่า
ใช่ โอ้ผลตอบรับดีมาก motor show ทุกคนมีความคาดหวังนะ
ครับ
หลังนี้โควิดผ่านไปทุกคนก็อยากมาดูนวัตกรรมดูอะไรแปลกๆใหม่ๆนะฮะแล้วก็มาดูว่าทั้งรถคอนเซปต์และรถที่ขาย
ครับ
นะฮะรถจักรยานเราก็มีความพร้อมอย่างยามาฮ่าเนี่ยปีนี้เราก็ตั้งใจสร้างบูธนี้ขึ้นมานะครับเราก็มีคอนเซปต์เหมือนกันว่าเป็น Revs Premium Mobility World
ครับ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น Mobility แล้วนะ
บูธสวยมากแล้วเดินเห็นเด่นมาแต่ไกลแล้วผมเป็นแบบ
ใช่ ใช่ใช่ขอบคุณนะ
ดูสวยเลยครับ
ตั้งใจสร้างเลยสำหรับแฟนคลับของ Yamaha นะครับ
ครับ
ปีนี้พอเป็นเรื่อง Mobility เนี่ยเราก็เอานวัตกรรมล่าสุดที่เราโชว์ครั้งแรกของโลก
ครับ
นอกประเทศญี่ปุ่น
อืม
นะอย่างตอนหน้าเราเรียกว่า Motoroid 2 เล่าให้ฟังครับจากนี้ไปเนี่ยในเชิงของยานยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ย
ครับ ครับ
ต้องตอบโจทย์ 3 อย่าง อย่างแรกคือเรื่องความปลอดภัย อย่างที่ 2 คือประยุกต์ใช้พลังสะอาดเรื่องของการใช้ลดมลภาวะ
ครับ
carbon neutral นะประเด็นที่ 3 คือต้องประยุกต์ใช้เทคโนโลยีล่าสุด และต้องเหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเรา วันนี้ก็เลยเป็น concept bike ที่เราสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ วิสัยทัศน์ของ Yamaha อย่าง Motoroid 2 นี่ก็ตอบโจทย์หลายๆเรื่องก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงนะ
ครับ
Motoroid 2 เนี่ยคือว่าเวอร์ชันแรกเนี่ยปี 2017 ก็สามารถที่จะสร้างรถคันนี้ขึ้นมา
ครับ
เป็นต้นแบบที่สามารถโต้ตอบกับเจ้าของได้
อืม
ตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่ 2 แล้ว
ครับ
ประยุกต์ใช้ AI System
อืม
นะฮะ ซึ่งสามารถรถรุ่นMotoroid 2 เนี่ยสามารถ จำเจ้าของได้
อ่า
จำสรีระ
ครับ
จำท่าขับขี่ที่ถนัดเจ้าของถนัดได้
ครับ
แล้วเขาก็จะปรับ ตรงกลางกลางเนี่ยเพื่อให้เหมาะกับเจ้าของได้
อืม
แล้วตรงนี้ก็สามารถทรงตัวด้วยตัวเองนะเขาจะมีระบบที่เรียกว่าActive Mass Center
ที่เหมือนวันนั้นที่เราไปดูที่ญี่ปุ่นคือเขาเดินตาม
ใช่
เห็นเขาเดินรถก็คือจะเดินตามเจ้าของเลย
ใช่ ใช่ใช่คือเรียกแล้วเขาก็มา
ครับ
แล้วพอขี่แล้วก็เขาจะปรับตัวเขาเองเนี่ยให้เข้ากับสรีระของผู้ขี่
อืม ครับ
แล้วก็สามารถทรงตัวได้ตัวเอง นี่เป็นรุ่นตัวชูโรงที่เป็นนวัตกรรมที่ทั่วโลกมองอยู่
ครับ
ว่าใช้อะไรได้บ้าง
ซึ่งตัวนี้ก็เป็น concept bike ที่ตอนนี้ตัวนี้ยังไม่ได้มีขายยังไม่ได้มีขายก็คือเหมือนเป็นนวัตกรรมว่าของยามาฮ่าว่าอนาคตเนี่ยตอนนี้เรามีเทคโนโลยีอะไรอยู่แล้ว
ยังไม่ได้ขาย ใช่ ครับ แล้วเราก็หยิบยกมันเหมือนกับ
ครับ
MotoGP ครับ รถแข่งเนี่ยเราก็หยิบยก
อ่า
อุปกรณ์ต่างๆ
ครับ
เซ็นเซอร์ต่างๆ มาใช้ในรถที่ขายได้ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์เดียวกัน
อ่าซึ่งอาจจะดัดแปลงเป็นรถในอนาคตยังไง ก็คือเหมือนยามาฮ่าเรามีเทคโนโลยีตัวนี้แล้วครับ
ใช่ใช่ อันนี้เดี๋ยวพาไปดู concept bike อีกคันหนึ่งดีไหมครับ
ครับครับครับ
อันนี้ก็เป็นรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเราใช้คำว่า e-love เขาสามารถทรงตัวด้วยตัวเองนะฮะ แล้วก็
อืม
ตอบโจทย์ของคนที่เพิ่งขับขี่มอเตอร์ไซค์ที่มีความระวังว่าทรงตัวยังไม่ค่อยดี อย่างเช่น
อ๋อ
นักเรียนมัธยมอย่างเงี้ยฮะ
คืออาจจะยังไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์คือตัวรถสามารถ
ใช่
balance อย่างนั้นได้เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แต่โอเคตัวนี้คือเป็นเหมือนใกล้เคียงรถที่น่าจะได้ใช้จริง
เหมาะกับคนเพิ่งหัดขับขี่ หรือกลุ่มคนแฮนดิแคปที่ต้องการความช่วยเหลือในการทรงตัวเนี่ยก็สามารถมีความสนุกสนานกับขี่มอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าได้
ครับ
ก็เท่าว่าเปิด
อืม
segment ใหม่ให้กว้างขึ้นว่าเอา
ครับ
นวัตกรรมเนี่ยประยุกต์ใช้ตอบโจทย์ของสังคม
ครับ
ปัจจุบันเนี้ย ทดสอบแล้ว ให้นักเรียนมัธยมใช้ที่เกาะโอกินาวา
อืม
ก็นักเรียนมัธยมที่กำลังขับขี่ก็คือเรียกว่าได้ใช้ประโยชน์
ครับ
และผลตอบรับดีมาก พอนอกเหนือจากนี้ก็จะมีรถที่ได้เปิดตัวไปเมื่อ2ปีที่แล้ว Nios E01
E01 ผมเคยขี่แล้วที่นี่ครับ
ใช่ใช่ นะฮะแล้วก็รุ่นเสือภูเขาก็จะเห็นได้ว่านวัตกรรมที่เราประยุกต์ใช้ให้มีความมั่นใจว่าเรามีความพร้อมสู่อนาคต
อ่า
ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จริงๆแล้วไฮไลท์ที่ควรจะเริ่มต้นคือปีนี้ ไทยยามาฮ่าทำธุรกิจในเมืองไทยครบรอบ 60 ปี
อ่าครับที่เพิ่งประกาศไปเมื่อเดือนนะครับ
ใช่ใช่ ปีนี้เราก็ได้ใช้เวลานะฮะระลึกถึงคนที่ให้ความ ช่วยเหลือหรือว่าทำให้เราประสบความสำเร็จทั้งลูกค้าผู้จำหน่ายและสื่อมวลชนด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะมีกิจกรรมต่อทั้งปี
ครับ
นะครับ ที่เด่นๆก็คือว่าเรามีรถที่เป็นตำนานนะรถฟีโน่ 999 คันตอกหมายเลขด้วย แล้วก็จะมีการประมูลหมายเลขด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเงินกำไรที่ได้มานี้เนี่ย เราไปทำอะไรดีๆร่วมกัน
ครับอืม
นะฮะคือถ้าว่าเราเชิญชวนลูกค้าผู้จำหน่าย แล้วทุกคนเนี่ย มาสร้างหมวกกันน็อกขนาดเล็ก
อืมครับ
นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราพบว่า หมวกกันน็อกขนาดเล็กที่ผู้หญิงแล้วก็เด็กที่ใช้อยู่ตอนปัจจุบันเนี่ย หลายรุ่นไม่ได้มาตรฐานมอก
อ๋อใช่
มาตรฐานอุตสาหกรรม
ครับ
เราก็ร่วมกับผู้ผลิตชั้นนำเนี่ยแล้วก็ทำเป็นหมวกที่มาตรฐานมา
อืม
รวมแล้วประมาณก็ 12,000 ใบ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะแจกจ่ายไปตาม มัธยมปลายไอ้โทษมัธยมปลายโทษนะ
ครับ ครับ
ที่เป็นกลุ่มเป้าหมาย
อ่า
แล้วก็เชื่อว่าจะช่วยเราหวังผลว่าจะให้มีวินัยทางท้องถนน แล้วก็ เราแจกหมวกไม่ได้แจกเปล่าๆนะเราก็มีทำวิดีโอคลิป
ครับ
ให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ว่าวิธีการเลือกหมวก
ครับ
วิธีการใส่หมวกที่ถูกต้อง วิธีการ ซ้อนท้ายที่ถูกต้องเป็นยังไง
ครับ อืม
ก็ถือว่าเชิญชวนสังคมเนี่ยมาช่วยกัน ทำความดีร่วมกัน
อ่า
ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน แล้วก็ลดความสูญเสียนะครับ
ครับ
แล้วก็ฉลอง 60 ปีไปด้วยกัน
ครับอืมสุดยอด
นะครับ แล้วก็จะเป็น corner ที่
ครับ
น่าติดตามนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นรถที่มีขายแล้ว ปีนี้ก็ใช้โอกาสพิเศษนะเปิดตัวรถรุ่นที่เราเป็นไฮไลท์ใน
ครับ
motor show
ครับ
นะครับ ก็จะมีรถ Fazzio
อ่าครับ
รถยอดนิยมนะครับทำ
ครับ
collaboration กับแบรนด์ Fila เราก็รู้ว่าวัยรุ่นเนี่ยเขามีไลฟ์สไตล์ที่ว่าเขาชอบกีฬา outdoor ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นกีฬาเนี้ยนะแล้วก็ Fila ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำที่วัยรุ่นชื่นชอบ ราคาพอเหมาะพอควร กลุ่มเป้าหมายเดียวกันกับ Fazzio
ครับ
ก็ทำ limited edition ขึ้นมา
ครับ
เป็นลายสวย คือจะเห็นได้ว่า เอกลักษณ์ของทั้งสองแบรนด์เนี่ยกลมกลืนในรถรุ่นนี้มากlimited edition พร้อมหมวก และแจ็คเก็ต
ครับ
เป็นสีเข้ากันเลย
อืม
ทำเพียง 2,500 คันเท่านั้น
ครับ
ตอนนี้ก็จองมาเยอะแล้ว <laughs> ใช่ยังไม่ได้กลับ
อ่ามีแค่จำนวนจำกัดคนต้องจองว่าแบบสวยแล้วผมเห็นสีจริงแล้วสวยแล้วสวยแบบ
ใช่
ดูลงตัวมาก
ใช่ครับ แล้วก็จะมีรุ่น
ครับ
Exciter ก็ถือโอกาสนี้ก็เปิดตัวโฉมใหม่
ครับ ครับ
สีใหม่ แล้วก็จะมีรถรุ่น PG1 ได้ผลตอบรับดีมากว่าเป็นคนชอบท่องเที่ยวเดินทาง ชอบการแต่งรถ เราก็ทำ Limited Edition เหมือนกัน
ครับ
เป็นการแต่ง 2 แนวทางฮะทางด้านเป็นด้านแคมปิ้ง
อืม ครับ
นะฮะหรือว่าเป็นพวกแบบoutdoor ต่างๆ
ครับ
การท่องเที่ยว
ครับ
นะฮะ และรายการสุดท้ายจริงๆก็เป็นไฮไลท์สำหรับ Big Bike
ครับ
เราเปิดตัว MT-09 SP
อ่าครับ
นะฮะ MT-09 นี่เป็นรถ torque ที่ดีใช่ไหม
ครับ
Master of Torque คืออัตราเร่งได้ดีมาก ครั้งนี้เป็นการเครื่องใหม่นะฮะเป็นเครื่อง cross body คือเวอร์ชันที่ 3 ละ
ครับ
เครื่องใหม่โฉมใหม่ แล้วก็นวัตกรรมหลายๆอย่างเนี่ยเราจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็น GPS ในตัว
อื
Smart Key
ม ครับ
หลายอย่าง แล้วก็เรื่องของ ช่วงล่างด้วย
ครับ
ทุกอย่างใหม่หมดเลย นะฮะตรงนี้ก็เปิดตัวครั้งแรกที่
อืม
motor show นี่แหละครับ
ครับ
บนเงื่อนไขพิเศษด้วยก็ขอให้ผู้สนใจก็มาเชิญชมได้
ครับ
นะครับ หลายเรื่องก็จะมีตลอดงานนะทั้งทุกๆ
ครับ
segment เราก็จะมีเงื่อนไขพิเศษนะครับ อย่างเช่นบิ๊กไบค์เนี่ยที่เมื่อกี้พูดไป มีหลายรุ่นที่ให้เลือกมากมายแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะฮะ
ครับ ครับ
ก็จะมีส่วนลดนะฮะทั้งแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ส่วนลดตั้งแต่ voucher ตั้งแต่ 10,000ถึง40,000 บาท
ครับ
ครับตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดแต่ละรุ่นก็ขอให้มาเลือกได้ตามใจเลยฮะ
ครับ ก็คือ Yamaha เองก็คือมี
<laughs>
Product ทุกแนวตั้งแต่
ใช่
รถเริ่มต้น
ใช่
ยันบิ๊กไบค์
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ในบูธเองก็คือโชว์นวัตกรรมในอันที่จะมีในอนาคตด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดไปแล้วครับ
ใช่ครับ ก็ดีใจน้องเบนซ์แวะมานะ <laughs> เป็นคน
<laughs> ผมอยากจะรีบมาหลายวันนะพอดีติดต่างอยู่ต่างประเทศก็เลยวันนี้ลงเครื่องมาปุ๊บผมรีบมาเลยครับรีบ
ใช่ใช่ ก็ดีใจมากที่ได้เจอวันนี้
ดิ่งมายามาฮ่าเลยครับ
ดีใจมากครับ
ได้ครับ
ก็เชิญชมนะครับ วันนี้ดูเบื้องต้นรู้สึกยังไงครับ
ก็สวยแล้วเห็นเด่นแต่ไกลขนาดผมไปเข้าฝั่งรถยนต์นู้นมองมาแต่ไกลเห็นแล้วแบบยามาฮ่าแบบตำแหน่งนี้คือตำแหน่งยามาฮ่าแล้วก็เห็นว่าแบบบูธแบบสีธีมมันก็คือ
ครับ ใช่ใช่ใช่
แปลกออกมาเลยว่าแบบแต่รู้เลยไกลๆว่าเป็นยามาฮ่าสวยสวยมากนะ
ใช่ใช่ขอบคุณมากถือว่าแวะมานี่ให้กำลังใจเรามากเลย เราตั้งใจลงทุนทุกปี
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็จะเห็นว่าปีนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รับเกียรติจาก motor show
ครับ
ให้รางวัล Exhibition เนี่ย เราได้มาตลอดทุกปี 18 ปีซ้อน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ได้รับรางวัลทางด้าน Presentation ด้วยการนำเสนอนวัตกรรม และการนำเสนอสื่อต่างๆ ที่เราเห็นข้างหลังเนี่ย
อืมครับ
เป็นอะไรที่สวยงาม
ได้ข้อมูลเยอะเลยมากมายนะเป็นเกียรติมากที่ได้คุย
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากยินดีต้อนรับเสมอนะครับ
<laughs> ได้ครับ ครับขอบคุณครับ
มาร่วมกิจกรรมกันสวัสดีครับสวัสดี
ครับ